เออไม่เห็นมึงหรอก เออเนี่ยถ่ายแล้วเนี่ยถ่ายตอนช่าง ช่างมือสอง <laughs> ช่วยช่างมือสอง
เฮ้ยไทยเห็นกูด้วยเอาส่งมาให้กูด้วย
เออเอาช่างช่างมือสอง
นี่
นี่กำลังจะ
พอแล้วหมุนไม่เข้าไอ้เหี้ยหมุนไม่ได้
เอ้าไอเวน <laughs> ช่างช่างมือใหม่ นี่กำลังใส่คอท่ออยู่ตอนนี้ก็รู้สึกแบบลำบากนะช่วงนี้ แม่งแค่ถอดคอท่อเดิมไม่ก็ลำบากแล้ว รถโหลดเตี้ยแม่งโคตรน่าสงสาร
ไม่โหลดเตี้ยหรอกมัน เริ่มได้แต่นี่มันยาว
เออไอ้นี่มันยาวเออ
เสียไอ้นี่ไอ้นี่ยาวกูกูไม่ซื้อเล็ก
ไอ้ตัวที
เออ
พอละมั้ง
เอามันต้องเล่น
อีกอันนึงอ่ะ <laughs> โอ้มึงไม่เอามาสองอันเลยวะ
ตอนเดิน ออกกำลังกาย
โอ้คือคือประเด็นนี่ <laughs> อ้าวไอ้เหี้ยกุญแจกูไว้ไหนวะเนี่ย
หายหายเลย
โอ้ เมื่อคืนมึงไปเที่ยวมาเมื่อคืน ไอ้เหี้ยไปแล้วก็ไม่ชวนกูเลย
เลยไหมคืนนี้ไปกับพวกพี่ต๋องเนี่ยโอ้คือ
กูไม่ว่าง กูว่ากูจะไปว่าจะไปอยู่
พวกพี่ต๋องพี่รัน
ไอรันไปด้วยนะ
พี่พี่รันพี่
อ๋อพี่พี่ ไอ้เหี้ยกูนึกว่าไอรันไอรันไปด้วย เออแม่งรถกูลำบากลำบากเลยนะต้องมานอนต้องมานอน
คนละ
เอ้ยพอพอเดี๋ยวมันขาด เดี๋ยวมันขาด พอแล้วเดี๋ยวมันขาด เออต่อไปก็โอ้ยกูที่สงสารรถกูที่หายเลยโหลดเตี้ย
นี่มึงใส่เองเป็นเหรอใส่เองก็ได้มึง เออ ใส่เองเป็น
มันใส่สปริงปะวะสปริงเลย
ใส่ ใช่ไหม
ไม่ใช่คนละด้านไอ้เวนอีกด้านนึงไอ้นี่มันท่อ โอ้ยอมเลย ช่างมือใหม่
เออไม่มันลบนิดนึง
อืม
เดี๋ยวเอาทิ้งไว้นั่ง ค่อยดึงมา
เสียบก่อน ไม่มีครีมด้วยไอ้เหี้ย นี่ก็รถสภาพนะแต่งแบบ นี่ก็สภาพแต่งนะเออคนที่แบบถามมาตอน live stream เนาะเมื่อเมื่อกี่วันก่อน
นะฮะ
ก็นี่มาให้ดูตัวท่อนะทุกคน สติกเกอร์แม่งถูกเพื่อนขโมยไปแล้ว <laughs> เนี่ยนะทุกคนนี่จะมาลองใส่ท่อนี้กันเลย นี่ เขาเรียกว่าท่ออะไรไม่รู้เห็นแล้วมันน่าสนใจในเพจล้อตัวก็เลยสั่งมานี่สติกเกอร์เพื่อนมันเอาจากไหนเรียบร้อย <laughs> เร็ว มา
ใส่ดิใส่
ถือดิถ่ายด้วยมึงอะ มันใส่ยังไงวะเนี่ย
ดึงดึง
โอเคทุกคนหลังจากมาที่แบบที่โล่งๆแล้วไปเพื่อนสตาร์ทเลยเออ มึงไขกุญแจยังอะ สตาร์ทมือก็ได้เหี้ยไม่ต้องจะเป็นสตาร์ทขา พอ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 ไอ้เหี้ย ดังเกินดังเกินไม่ไหวแล้วทุกคน จบจบแค่นี้กันดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับบ้านไปหาใส่ท่อเดิมดีกว่ามันดังเกิน ใครที่จะซื้อนะทุกคนก็ ต้องคิดดีๆนะเออคิดดีๆ ไปแล้วทุกคนเออไว้รอบหลัง ประเด็นแม่งตอน ตอนใส่แม่งไม่เสือกบอกกู <laughs> เหี้ย แม่งมีที่อุดเสียงไอ้เวน ตายตายตายก็ต้องมาใส่ใช่ไหมเนี่ย